เจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัตนะครับ และขณะนี้ก็ได้เวลาที่จะ
และพระเชตุพน
เททองนะครับ เป็น ปฐมฤกษ์สิริมงคลนะครับที่พระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระวันรัต จุนพรหมคุตโตนะครับ ก็ท่านได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และก็ยังจะได้รับเกียรตินะครับจากประธานฝ่ายฆราวาสคือคุณพงศักดิ์รัตพงศ์ไพศาลพร้อมกับคณะนะครับให้เกียรติ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มที่จะเททองนะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับ
ออกมาอีก
ครับก็ขออนุโมทนา สำหรับการเททองโดยที่มีพุทธศาสนิกชนนะครับก็ได้ร่วมกันบูชาทอง ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ นะครับ
พระเจ้าปางเปิดโลกก่อนหรือพระศรีวลีก่อนนะครับ ยังไม่ทราบนะครับ นะครับช่วงนี้เททองหนึ่งลงนะครับช่วง สายๆสักนิดนะครับช่วงนี้หนึ่งโมงนะครับ นะครับช่วงนี้ก็ทำพิธีเททองได้แล้วนะครับ แล้วนะครับ
เจ๊ ไปไปเอาเนี่ย แล้วกันน้ำมนต์น้ำมนต์อยู่นู้นแล้วครับอยู่นู้นหมดแล้วครับน้ำมนต์อยู่นู้นแล้ว